หลายคนสงสัยมาก พี่นิกกี้คะ จดทะเบียนสมรสน้องพม่า ลาว กัมพูชากับคนไทย มีผัวเป็นคนไทย มีเมียเป็นคนไทย และการจดทะเบียนสมรสนี้ เราเดินทางไปที่อำเภอไปสำนักงานเขต แล้วขอจดทะเบียนสมรสเลยได้ไหมคะ นะครับ อยากจะบอกว่านะครับ อยากจะบอกน้องๆว่าไม่ได้ครับ ไม่ได้ เพราะน้องเป็นต่างชาติ น้องเป็นต่างด้าวนะครับ จะเดินไปที่อำเภอ หรือสำนักงานเขตแล้วขอจดทะเบียนสมรสกับคนไทยเลยไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ถูกต้องตามหลักการนะครับ หลักการที่ถูกต้องคือ น้องๆจะต้องเริ่มเดินเอกสารจากฝั่งประเทศบ้านน้องเองนะครับ ต้องไปเดินตั้งแต่ประเทศของประเทศที่บ้านของน้องเองนะครับ ประเทศพม่าก็ไปเดินพม่า ประเทศลาวไปเดินที่ลาว ประเทศกัมพูชาไปเดินที่กัมพูชานะครับ เดินเข้ามาผ่านขั้นตอนต่างๆ ผ่านสถานทูตไทย แล้วถึงนำมาประเทศไทย และต้องมาแปลรับรองกงสุล ถึงจะนำไปจดทะเบียนสมรสได้ครับน้องๆครับ ไม่เหมือนกันนะครับน้องๆครับ คนไทยกับคนไทยใช่ครับ จดทะเบียนสมรสเดินบัตรประชาชนไปจดที่สำนักงานเขตที่อำเภอได้เลย แต่น้องๆเป็นต่างด้าวลาวพม่ากัมพูชาไม่สามารถทำได้ เพราะอะไร เพราะมันมีกฎกระทรวงการต่างประเทศ กฎกระทรวงมหาดไทยอยู่ตรงนั้นที่เขาเขียนระบุไว้ เราต้องทำตามกฎกติกานะครับ โอเคนะครับ หายข้อสงสัยแล้วนะ อย่าไปเชื่อใครข้อง่ายๆว่าเดินไปที่อำเภอแล้วก็จดได้เลยไม่จริง พี่นิกกี้เอาหัวเป็นประกันนะครับทำไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ